จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญพระชนมายุครบ 8 รอบ 96 พรรษา นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระกุศลครั้งยิ่งใหญ่ เนื่องในโอกาสคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญพระชนมายุครบ 8 รอบ 96 พรรษา โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมกวี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 2 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ฝ่ายมหานิกาย เจ้าอาวาสวัดกวิสรารามราชวรวิหาร พร้อมด้วยพระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวี พระราชวิสุทธิประชานาถ เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 พระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี และคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ตลอดจนข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการ ยังประโยชน์ต่อการพัฒนาของพุทธศาสนา นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข แก่พุทธศาสนิกชนชาวไทย โดยทรงเอาพระทัยใส่ รับภาระธุระ บุกเบิกกิจการพระธรรมทูตมานับแต่ยุคแรกเริ่ม โดยในปีพุทธศักราช 2516 ทรงเคยเป็นหัวหน้าคณะเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่นครซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ เครือรัฐออสเตรเลีย ทรงอำนวยการจัดการสนามหลวง แผนกธรรมและแผนกบาลี โดยจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ทั้งปวงในราชอาณาจักร ตลอดจนจัดการธรรมศึกษาสำหรับฆราวาส และทรงมีพระเมตตาต่อการศึกษาของกุลบุตร จึงทรงรับโรงเรียนวัดราชบพิตรไว้ในพระอุปถัมภ์สืบต่อมาจากพระบูรพาจารย์ทุกยุค รวมทั้งทรงเคยเป็นพระอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย และทรงเอาพระทัยใส่พระภาระธุระบริหารกิจการของมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยให้รุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้น โดยในปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งนายกสภา มหาวิทยาลัย มหามงกุฎราชวิทยาลัยครับ
เจริญพระพุทธมนต์
สาธุ อนุโมทามิ เมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
มณิโชติระโส ยะถา